สวัสดีครับ ชาวอยู่เพื่อกินนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาที่แถวแถววังหินนะครับ มาที่ร้านที่ชื่อว่า Seagood Buffet นะครับ ตอนนี้เนี่ยในเมืองไทยเนี่ยนะครับเทรนด์การกินบุฟเฟ่เนี่ยเป็นเทรนด์หลักเลยนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมาก โดยเฉพาะซีฟู้ดบุฟเฟ่นะครับ ตอนนี้ผุดขึ้นมากมายทุกหัวระแหง แต่ว่าที่นี่นะครับ Seagood Buffet เนี่ยนะครับมีอะไรแตกต่างไม่เหมือนกับคนอื่นอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เดี๋ยวนี้นะครับท่านผู้ชมร้านอาหารบุฟเฟ่ต์เนี่ยเกิดขึ้นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างบุฟเฟ่ต์ชาบูบุฟเฟ่ต์ร้านอาหารญี่ปุ่น แต่ที่กำลังได้รับความนิยมมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นบุฟเฟ่ต์อาหารทะเลนะครับแต่จะมีสักกี่ร้านกันครับที่สามารถคงความสดของอาหาร รักษาความอร่อยจากทะเลมาสู่จานได้อย่างไม่มีขาดตกบกพร่อง ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับร้านอาหารทะเลน้องใหม่นะครับที่ยกระดับการทานบุฟเฟ่ต์อาหารทะเลให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ส่วนที่มาที่ไปเมนูอาหารทะเลต่างๆจะมีอะไรบ้างนั้น เราไปพูดคุยกับคุณโจ้เจ้าของร้าน Seagood Buffet กันเลยดีกว่าครับ
Seagood Buffet คือบุฟเฟ่อาหารทะเล สดๆนะครับ จริงๆแล้วจุดกำเนิดมันเริ่มมาจากเป็นความชอบกินอาหารทะเลอยู่แล้วครับ แล้วก็คือเราก็ไล่ไปกินทั่วทั้งเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็ไม่บุฟเฟ่ต์คือจะเจอร้านอาหารทะเลที่ไหนก็จะทาน ช่วงนี้คือคนก็เริ่มมาฮิตเป็นทะเลแบบบุฟเฟ่ต์นู่นนี่อะไรเงี้ยครับเราเห็นว่ามันน่าจะมีโอกาสทางธุรกิจ มันเป็นช่วงของกระแสที่กำลังมา ก็เลยลองเปิดดู หลักๆ คือให้นึกถึงทะเลทั่วไป เราก็ยกมาหมด เช่น กุ้งใช้กุ้งแม่น้ำครับ กุ้งก้ามกราม มีปูม้า เราจะมีทั้งปูม้าที่เอาไปปิ้งบนเตาเอง แล้วก็มีแบบที่นึ่งไว้ให้ด้วย คือสามารถที่มาถึงปุ๊บ แกะกินได้เลย เพราะบางคนอาจจะชอบปูนึ่งเพราะว่ามันหวานกว่า แล้วแต่คนบางคนชอบปูเผาเพราะว่ามันหอมมันก็เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเพราะเราคัดตัวค่อนข้างกลางไปใหญ่ คือแบบเหมือนปิ้งเสร็จแล้วก็เต็มปากเต็มคำหอยตลับ หอยแมลงภู่ ปลาหมึกหลักๆก็ จะมีอยู่ประมาณนี้ คือด้วยความที่พวกเราชอบกิน เราก็จะรู้ ว่า เอ้ยแบบนี้มันโอเคไม่โอเค แล้วเราก็โชคดีที่ คุณแม่ของหุ้นส่วนเขาทำครัวอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นเรื่องของสูตรน้ำจิ้มเนี่ยเขามีอยู่แล้วแรกๆเรายังต้องปรับอยู่เพราะว่าคือเหมือนแต่ละคนกินคนละรสชาติอะครับหลังๆมามันเริ่มลงตัวตรงที่ว่าเราเน้นเลยว่าเปรี้ยวเผ็ด คือขอแซ่บไปก่อนน้ำจิ้มตอนนี้เรามีอยู่2โถคือโถเผ็ดกับโถไม่เผ็ด โถไม่เผ็ดคือเราใส่พริกน้อยโอเคเด็กกินได้ ความเผ็ดน้อยแต่พอโถเผ็ดเนี่ยลูกค้าต้องคาดหวังอยู่แล้วว่ามันต้องแซ่บต้องกลมกล่อมเราก็ดึงเปรี้ยวเผ็ดนำแล้วก็มีหวานตามมีเค็มนิดๆตามมาแล้วให้มันยังอนอัวอยู่ในปากเวลากินนะครับคือแบบรับรองว่าแซ่บแน่นอน แล้วก็ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นแจกเป็น dipping cheese ซึ่งเราเชื่อว่าถ้าเป็น อาหารทะเลบุฟเฟ่เราเป็นเจ้าแรกที่มี ก็คือ dipping cheese คล้ายๆฟองดูชีสอะครับคืออันนี้คิดเอง ไปเห็นจากอาหารเกาหลี เขาจะมีแบบเหมือนขอบกระทะเป็นชีสเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันกินกับซีฟู้ดได้ เพราะน้ำจิ้มซีฟู้ดมันเปรี้ยวเผ็ด แล้วตัวชีสเองอ่ะ มันจะออกเค็มมันเพราะฉะนั้นเวลากิน dip ลงไปแล้วก็ตักน้ำจิ้มซีฟู้ดราดตามเนี่ย กินเข้าไปหนึ่งคำเนี่ย มันครบทุกรสเลย คือบางคนลูกค้าบางคนคือแบบเฮ้ยมันจะกินได้มันจะอร่อยไหมแต่พอลองแล้วติดใจเนี่ยเขาสั่งเพิ่มตลอดเลย Seagood Buffet นะครับเราเปิดบริการทุกวันครับตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนบรรยากาศสบายๆนะครับก็คือเหมือนมานั่งทานข้าวที่บ้านแล้วก็ราคาเพียงแค่399 บาทการเดินทางก็คือของเราจะอยู่เหมือนกึ่งกลางระหว่างแยกวังหินกับรัชดา 36 ยังไงฝากด้วยนะครับถ้าชื่นชอบกับอาหารทะเลสดๆก็อยากให้ลองแวะมาทานร้านเราดูนะฮะแล้วก็จะติดใจนะฮะเชื่อมั่นแบบนั้น
ท่านผู้ชมครับ ผมเครียดเลยนะครับ เห็นอาหารที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเนี่ยเยอะมาก แล้วก็น่ากินมากและสดมากนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าร้านนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วนอกจากอาหารทะเลสดๆ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งปลาหมึก ปูนะครับ ปลาแล้วก็หอยหลากประเภทเลยนะครับ ยังมีอาหารว่างต่างๆ นานามากมาย แต่ว่าที่นี่นะครับมีสิ่งที่ต่างจากร้านอื่น แน่นอนที่คุณไม่สามารถที่จะหากินที่ร้านอื่นได้ เพราะว่าอันนี้นะครับเป็นอาหารเอาแบบมาจากฝรั่งเศสนะครับ สิ่งที่เขาเรียกว่าฟองดูนะครับนี่ครับเป็นเอาชีสไปละลายนะครับ แล้วก็ให้มันร้อนมากๆ แล้วก็เอาอาหารลงไปจุ่มเขาเรียกว่าชีส dip เนี่ยเป็นต้นตำรับมาจากฝรั่งเศสฟองดู แต่ที่นี่มีครับ ผมก็อดไม่ไหวแล้วครับ ต้องไปชิมกันครับ ท่านผู้ชมครับแตกต่างจริงๆที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าทีเด็ดเนี่ยอยู่ที่ชีสดิปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกว่าพลาดไม่ได้ก็คือน้ำจิ้มนะครับผมก็อยากจะบอกว่าบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับแวะมารับประทานอาหารกับเพื่อนฝูงหรือครอบครัวนะครับบรรยากาศดีๆเย็นๆสบายๆแล้วก็อาหารทะเลสดๆพลาดไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับเพราะว่าการกินเป็นสุนทรียศาสตร์ของชีวิตเราจึงอยู่เพื่อกินนะครับสวัสดีครับ